ลากหัวลากลากหัว
Double tap. Nemesis. Serial killer. Hat trick.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ผมนนเน่นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ Legionnaire นะ ต้นเกมไม่มีอะไรนะเพื่อนมันก็ฟาร์มโง่ๆเลยแหละผมก็เลยไม่ได้เปิดอะไรนะก็ตัดไป นี่ก็ฟาร์มต่อไป ตั้งใจว่าจะเล่น Legionnaire สาย
ฝนตก
Hyper Cloud
มัน
แต่ก็ blink กันเหมือนอารมณ์แบบ
เพิ่งหยุดไหม
กด hyper ใส่ตัวเงี้ยแล้ว
เออ หยุดไป
blink ไปคอ
โอเค
ปอนมึงทางท้าฟ้าให้กูด้วยนะเกมเนี้ย
เออ
มึงเล่นชิ้นแรกอยู่แล้วเนี่ย
ฮัลโหล
โอ้โหคลิป หงุดหงิดแล้วนะเนี่ย
ไอคลิปนี้ไม่ได้ดึงยากนะเตย
เฮ้ยพี่เนี่ยมันดึงยากสำหรับหนูมากเลย
มันต้องไอคลิปนั่นคลิปโปรดไอปอน เฮ้ย carry โดนแล้วเตย
นี่ไงโผล่มาแล้วเนี่ย
เตยไม่มีอะไรหมดก็ขวดพี่ป่ะก็ขวดพี่มา สักกึบ กดไปสักกึบแล้ววิ่งไปตันหน้ามัน มา ทำไมออฟอาร์มไม่มาวะ เรียบร้อยฟ็อก
ระวัง
เอานี่ก็ได้ โอเค
สอนกูดิเออนั่นแหละที่กูรออยู่
หัวขาดแต่พี่น่าจะไม่รอดวะ เอามายังเอามาวิ่งมายังมาตันมันเอามาตันมันเพื่อน ตีมันอีกทีนึง ยังดี ยังได้
When do the real warriors show up?
ปอนเอาเล่นไหนดีวะ
อยู่หนึ่งตันตอนไปเลย
เฮ้ยกูว้าบนละ
รุ่นไหนวะเนี่ยรุ่นล่างนี่
มาแล้วเพื่อน โบ๊ะ เฮ้ยขอไปแล้วเตยมีตันปะ
ไม่มีขวดไหม
มีแต่มันแช่จังหวะมาให้กดขวดบ้าล่ะตอนนี้ โอเคผมไม่รีบ PK นะผมขึ้นก้นม้ามาก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็ PK ชิ้นต่อไป กลับไปฟาร์ม เฮ้ยเอาได้วะเตยที่ไม่มีสับวะไม่รู้จะได้เปล่า
แดมหายนะแดมหายแดมหายแดมหาย
มาสิมาสิ
ลองดู โอเคได้งั้นได้
ตามให้ไม่ได้
เรียบร้อยได้ปะวะ ขวาสับมาพอดี
รักเปล่า
แม่มันกูเห็นดังวิ่งไปเรื่อย
เอ้ยไม่ตามเข้ามาพอดีเว้ย
ตาหน้าพอดีอ่ะ
เออ
800 700 700ไม่ได้วะไม่ตาย
One of your structures is under attack.
กูเห็นมันวิ่งไปทั่วบอลดักอ่ะ ลุมบนมึงตาไปยังลุมธรรมดา
ตัดไปแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
หาพีเคละ ที่ผมเล่นก้นม้าก่อนคือมันจะได้ชน skill 2แรงๆนะปอนแตก
อุ้ยมังกรอยู่ หมดแล้ว
ส้มมาสักอันเด
จะแม่งบินมาพอดีสัตว์มังกร
ว่าส้มมาสักอันได้เห็นมัน ไว้มุมนี้ก็ได้กูได้เห็นด้วยหรือว่ามึงจะปักหน้าป้อมมันก็ได้แอนโดหวาดปะนะวิ่งทางนั้น
ไม่มีทก
เหมือนจะเดินมาหากูปะนะ
โคุยเออไอ้สัส
One of your structures is under attack.
เตรียมไปบน
ไม่มีสับนะ จากการว่าบอลกลาง
งานดิไอ้เหี้ยเอาใหญ่นะไอ้เหี้ยมังกรเนี่ย
เอาไงจากการเล่นไม่กันงั้นกูฟาร์มต่อนะ
เอ้ยไปล่างกูไปล่างกูไปล่าง ไม่ต้องมา รอผมรอผมล่างอ่ะ
ได้เหรอมีใบป่ะเอ้ยได้นะทันอยู่
เออ
ใบมัน อย่างงี้ดิวะ บนโดนนี่มันเห็นแดม น้องเตยกูรอดป่าวะนะอ๋ออ้อมอาร์มไอ้นี่ให้ มังกรมาบอลเอ้ยกูเจอแดม
One of your structures is under attack.
ป่ะ ตัดรูก่อนไอ้เหี้ย
มันอันนี้มันไปทาง
โอ้แอนโดมาไว้สัตว์ไม่รอดว่ะ สามสหาย เฮ้ยการ์ดดับเบิลสวย นกเอียงใส่หัวให้เพื่อนบอล
ใส่ไปแล้วนกเอี้ยงไปแล้ว
เอาละใส่ไปแล้วอ่ะ ได้นะ กลางกูลังวับ
มีบิงเหรอ
ไม่มีกูวิ่งใส่
เอาดิวิ่งเลย
มานามันน้อยอ่ะมึงสโลว์ไปได้ไหม ไปตาย เฮ้ยเชี่ยมังกือมา โอ้อย่างแรงครับ
ตามหนึ่งใส่เลยดิ
ไอ้นี่มานะแอนโดมาระวังสวาปนะ
กูแรงเลยนะ
ไอ้เชี่ยตายนะบอลนกเอี้ยงมึงจิกตายป่าวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ปอนเฮียแฟดเข้าไป
ลืมไปกูอัพแฟดเวลหนึ่งอยู่ ไอ้สัตว์กูก็มันแฟดทำไมไม่ถึงสักทีเออตายอยู่เว้ย
ตายอ่ะไอ้เหี้ยมึงเอาไปสี่ใช่ไหมนะ
เออ
เฮ้ยกูจะได้ PK แล้วกูหา PK ดีๆก่อน อันนี้กูสแต็กไว้ใช่ไหม
ไม่น่าไว้ครับ ผมแจกขนาดนี้
เอาดาวฟ้าให้กูก็พอแล้วบอล มึงกระดาวฟ้าสเปลไอ้เหี้ยพอกิมมอเอา
ทำดิ กูจะลองกินมอนติเลย
ได้ติดนกเอี้ยงจิกกิมมอไปอีกเผาไป มันมีหว่าปะวะ ทำฟาร์มอยู่โดนสวาปลงไปนี่กูหาแตกเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหหวานต่อหน้าต่อตาสเกลมีสกิลอยู่ไหม
กี้กูเห็นมันปักบนไปแล้วนะเมื่อกี้
ระวัง
ปักตรงนี้ปักตรงนี้ปักตรงนี้มีหวาดมีหวาด
ระวัง
เตยวิ่งทางนี้กับพี่พี่จะไปตัดรูนเนี่ยยังอยู่ปะวะโอเค
จะเก็บอยู่แล้ว
One of your structures is under attack.
บิงกำลังมาส่งนะ ล่างจะตัดแล้วบอลลูนไม่ตัดกูไปเอานะ
เกาคุยไปตัดดิ
กูกำลังวิ่งไป
One of your structures is under attack.
ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมหวานอะ
ไม่รู้
หรือไม่รู้
ถอยไป
<laughs> อ้าว sorry bro มันเห็นกูบอกว่ากู PK แล้วนะ ปอน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เรียบร้อยรักเพื่อนเฮ้ยสวยนะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ก็ไม่น่ารอดเหมือนกันกู มาหมดแล้วนะเว้ยมาครบตีนะเว้ย น้องเตยกูยังไงรอดไหมปอนศาสตร์สวยงาม ระเบิดสวย ดาร์กมาเรียบร้อยน่าจะไม่รอด
เด็กๆไปน้อง
วิ่งดีๆเตย ขาก็สั้นต้องมาวิ่งหนีอีกเอ้าเฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่น่าเอามากูตายแทน
Set 'em up and knock 'em down.
ตันช่วยเพื่อนสวยเอ้ยยิงหันไปยิง
ยิงนั่นน่ะยิงเออ
อีกทีนึงทีบอลแบ็กดาวน์เฮียได้ไหมนะ โอ้จบ
เสียดายอ่ะ
เฮียหมดสแม็กดาว
เออ เหตุเกิดเพราะสแมกดาว เอาออกนะเพื่อนเอาสแมกดาวออก
<laughs> ไม่เท่เปล่า
One of your structures is under attack.
เกมนี้กูต้องเล่น BKB ป่ะเนี่ยเฮีย Legionnaire BKB อีกแล้ว
สรุปรอบกูด่าให้
ขอหนีเอาเวลก่อนจะ11แล้ว
เหี้ยปล่อยไฟไม่ทันเออตายอยู่เว้ย
มันเป็นอะไรกันตรงกลางวะนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ถ้าบอลเป็นอะไรกันกับตรงกลางวะ
ไม่สองแล้วตอนนี้สี่แล้ว ไม่รู้เป็นโรคอะไรไม่
ป้อมแตกเหรอ
น้ำแตกไปแล้ว
หนูเพิ่งเห็น
มันมาตีตั้งนานอะ
โอเคผมจะเล่นเป็นหน้ากากนะเพื่อนหน้ากากไม้นะ กูแบกเลือดเท่าไหร่วะ700เหี้ยตายป่ะวะ สับ450สัตว์ไม่ได้วะขวาน
ขวานที่อะไร
เกือบไม่ได้แล้วควงไงควง
อ๋อนึกว่าขวานตัดไม้โยนใส่
ที่ขอได้ลากคลิปมาแค่2ตัวมั้งไอ้เหี้ย ไอ้ขวานปลาใส่นั่นกูก็คิดอยากให้มันปลาได้บอลปลาใส่คนไอ้เหี้ย แดมบิงนะ
ระวัง
ดับเบิล ตอนนี้เราจริงเตย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูจะคาราฟ้าเลี้ยว
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ยมังกรบินไป
เอ้ยมังกรบินมา
แดมเหมือนอยู่บนนะ
ไม่เป่าโดนกูตลอดเลยวะ
กำลังไปช่วยแล้ว
กูยังไม่ได้ไปนะเว้ย น่ะแดมกลับไปแล้วแดมกลับไปแล้ว
เอามาเมียนติไหม ผมจะเข้าอ่ะ ไม่ต้องถามไม่เหี้ย
แดมไปแดมไป
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
แดมวิ่งไป
Massacre!
มันติให้ใครวะอันติให้กูตอนไหนวะ
ใครอะ
เอาบามอ่ะกูชี้ไปดูกูดาว 70 กว่าวิอ่ะ
ระวัง
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยใช้กันไปตอนไหนกูกำลังวิ่งไป
เอาดักหลัง โอ้โหโดนปิดไฟเหี้ย
กำลังมา
กูวาดตรงนี้แม่งเลย
ใครปักอะไรพร้อมกัน 2อันนะ
พี่ปอนปักน้องเตย
ไม่
เก้ากูปักอีกอันนะ
ไอ้นี่เมื่อกี้มันโดนปิดไฟไงกูไม่เห็น
ยังไม่ได้ขอยังไม่ได้ขอ สวย อ๋อเมื่อกี้โดนปิดไฟใช่ไหม ก็เลยนี่ปักเพื่อให้มองเห็นเฉยๆเออโอเคโอเค
กูก็เลยปักให้มันเห็น
เฮ้ย <coughs> คีบล่างว่ะบอล กระดาฟ้าอ้าวเคลียร์ได้แล้วนะมึงฝืนให้กูต่อเลยได้ไหมเชี่ยมานากูพอมากูต้องเล่นบัตรชาลิต อย่างน้อยสับสักสองก็ยังดี ระเบิดทีนึง สายตัวนั้นเสือกตาย กลางรอกลางรอเฮ้ยมังกรเดินทางนี้บอล สองคนไหวปะที่มันถึกไหม มึงแฟดใส่เลยล่ะ
มันไม่มีของถึกเลยนนท์อีกที่อ่ะ
ไม่อยากสับอะสับก็ได้
เออไม่ต้องสับก็ได้ความจริงอะ
เออเฮียกูไม่รู้ว่ากูจะควงอีกดอกหนึ่ง ดาร์กว่ะว่าไง
ดัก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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรีมานาให้กูได้ปะ
มันมาจากไหนกันเยอะแยะวะ
สิบวิ
เฮียกูพอปะวะบิงคอ
เออ
หมดแล้วนะกูหมดแล้วนะ มันจะรู้ทางไหนโอเคทางนั้น
จะส่วนกู
จะสวนมึงด้วยเฮีย
แหม่มันจังหอมฉุย
ไอ้เฮียฆ่าตัวตายนะ เอออย่างดีนกเอี้ยงจิก ปอมานากูหมดมาเพื่อน
เอ้ยเหี้ยแดดดิ้งเหรอ
รีมานาให้กูนะเดินรีมานาเออ
คีบไอ้เหี้ย
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยสวย
Serial killer.
เออมันกัดกูแล้ว เออ
Ultimate Warrior. Double tap.
ต้องงี้ดิวะ เฮ้ยเดี๋ยวคลิปตีมึงตายเอาเพื่อนไอ้นี่ให้แล้ว
เมื่อกี้กูบิงไปหามึงนึกว่าคีบจะตีกูตาย ไอ้สัส
เตยเอาส้มปากตรงรูนก็ได้
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
รูปแบบวินวอล์ก
คีบล่างหน้าสัตว์นะ
เหมือนน้องอาร์มจะโดนนะ
มา
ระวัง
นั่นไง
เท่าไหร่เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่รอดแล้วยังไงก็ไม่รอด
จะได้ให้มึงแล้วนน
เออรู้เรื่อง
ทีร้อย
เล่นกลางกันดีกว่าพวกเรา อ้าวไอ้เหี้ยบนยังอ๋อสเกลดู
ตัดนกจิกไม่ทันเลยสัตว์
มามารอเอานะเอานะ อ้าวไอ้เหี้ยรักเพื่อน รักเพื่อนงั้นมึงตาย
Legendary.
เหี้ยให้กูรอดปะวะ ปิดหน้ากากนี่กูโดนไฟเผาตายปะเนี่ย
ตันให้ไม่ได้อะ
โอเครอดละเฮ้ยรอดปะวะเนี่ย โอเครอดละ
พี่บอกตรงๆ
พี่ดิ
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ดูเลือดพี่เตยพี่จะตายห่า
บัฟหน่อยบัฟหน่อย เตยบัฟให้พี่หน่อยกูปิดไมค์เตยเตยปิดไมค์กูอะ
<laughs>
เสียงพี่บอลเบาอะ
ไม่เล่น
เพิ่มดิเพิ่มได้เพิ่มได้ในทีเอสอะ
เจอ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ปลอมเขาเลย
ใช่เนี่ยจะเอาป้อมกลางเนี่ย
คอแห้ง
ตอนได้กูแล้วใช่ไหม
อืม
กาววัวไปแล้ว เตยระวังนะ เอาวะ
โอ้โห กดมาถึงสองแล้วก็อันตีกู
Onslaught.
เอาอะไรนะเฮ้ยเกากูแตก
มึงตายเองนะ
เรียบร้อยกูเตยตันแดมได้ไหม เฮ้ยกูขอสับทีหนึ่งได้ไหม
ด้วยไอ้เหี้ยเออไปนู่นละ
จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ดาร์กมา
นอนนอนนอนเอาดิ เมื่อกี้น้องเขาจะไอ้นี่กูอ่ะจะฆ่ากูอ่ะสกิล
Savage sick.
ไปก่อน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 
สองปิด ไฟกูเหี้ย
เตยเล่น
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตอน บรรเลงให้น้อง เตยหนึ่งชุดดิ น้องเตยไปออกจะทำคาถาฟ้าก่อนอ่ะ
เขาว่าให้เล่นเจ็ดก่อนเลย
ระวัง
ไม่รอดปะ
เป่ากูสองหนึ่ง
รอดไหมนะ
ไอ้เหี้ย
โดนตันทิ้งเลยเตยทิ้งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไอ้สัตว์ก็ว่า
โอเคเราไป หาบวก เขาคีบคีบคีบคีป่าคีป่าคีป่าคีออฟอาร์มกูไอ้นี่ดิ
เพลงเหี้ยอะไร
วิ่งผ่านคีบอีกหน้าเรียบร้อย
ไอ้สัตว์เพลงก็ชิวเหลือเกินเอาเพลง โดริโทสเฉย
โดริโทสเฮ้ยเฮ้ยแม่งไอสัตว์เดินเป็นขบวนการเลย
พาวเวอร์เรนเจอร์
จะมาเล่นบ้าบอลมารีมานาให้กูทีดิ
กูมาเนี่ยกูเหตุไอ้เหี้ย
เออเหรองั้นเดี๋ยวพอกูเข้ามึงโดดมารีมานาด้วยนะ
เออไอ้เหี้ย
ต้องดูทางเนี้ยดูทางนี้รอเการอเการอเกาวิ่ง
จับมังกรมาดิ
One of your structures is under attack.
วาดว่ะ เดี๋ยวมันอยู่โซนนี้น่าจะมีบ้างนะเราป้อมล่างดีกว่า
เตยบ้าพี่หน่อยเตย
ปิดไมค์มึงไม่ใช่เหรอ
รีอยู่รีอยู่
โอ้โหมึงดีเลยจังวะ บัฟพี่หน่อยบัฟพี่หน่อยบัฟเออ
<laughs> ได้ยินแล้ว
สวยมังกร
ไอ้ตัวจริงตัวหลังไอ้สัส
Nemesis.
อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> ดาร์กมาว่ะ เอ
Serial killer.
อเหี้ยกูรอดปะเนี่ย
Tap. Massacre. Nemesis.
ตัวจริงตัวหลัง
Genocide.
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
อืม
ทันเดอร์ขาว ไม่บวกนี่มันเจ็บจังวะไอ้เหี้ย กูเล่นแบบนี้มันบางใช่ไหมไอ้เหี้ย
มังกรด้วยประเด็นอ่ะ
เออดีเหี้ยกู hyper แล้ว BKB มันต้องเล่น Demonic ว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นะถ้ากูไม่ทำ BKB กูทำ Demonic ดีกว่า ไอ้เหี้ยเอาอยู่หรือวะมังกร พอลอยสักชุดไหมข้างล่างเนี่ยเลือกกูน้อยแต่ว่าน่าจะได้อยู่มั้ง ตรงนี้ไม่มีหวานไงตรงนี้มันไม่มีอะ ไม่มาวะ
ไม่เลยดีมานะฮะ
ตรงนี้คลิปไม่เห็นใช่ไหม อย่าให้คลิปเห็นไอ้สัตว์ มันเกิดหมดแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เฮ้ยมังกรมาวะ เฮ้ยเฮียเดินกัน 3 ตัววะ
บางหวานไม่เห็นเลยเฮีย อ๋อเห็นแต่ไม่ตี
เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูกลับแล้ว ผมกลับก่อนกลับก่อนเฮียปอนโอเครอดนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ได้ป้อมกลาง
กูคีบบนก่อนถอยเลยนะหน้ากลางก็ถอยอยู่ล่างอยู่
Invisibility.
หา hyper คาวแป๊บ carry กูมีอะไรบ้างเอามากูจอกเกาะไอสัตว์
แดมไอ้เฮียแดมกลับทำไมอ่ะ
เการะวังนะ
ระวัง
กลัว
ระวัง
กระดาษ hyper มันเท่าไหร่วะ1,000ปะ
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ลองเล่นอ่ะ
ระวัง
อะไรดิ
แต่แม่งตีเร็วดีวะ นี่ได้บัฟเตยด้วยนี่แบบ เอาขวานไล่เอาขวานจามหัว
ไม่อยู่ว่ะ
Regeneration.
เดี๋ยวกลับบ้านไปรีเดี๋ยวมาออ hyper ละ แต่อยากเล่นไอคอนก่อนเดี๋ยวซับไม่เท่ เดี๋ยวมะนาวไม่พอซับ เน้นรอเท่ก่อน จริงๆนี่ผมต้องออกนะมี BKB กับ Demonic เพราะเราโดนมังกรบาง แต่ถ้ามี BKB ก็คือจะได้ไม่โดนขัด ไปหาไฟกันดีกว่า
ไฮเปอร์
เออกด hyper ใส่ตัวบิงไม่คอ
กิมมอ
ที่พี่ดูบอกออกกิมมอสับแรงขึ้นเงี้ยล่ะ เตยขอ buff หน่อย buff เทพ
เออ buff เรื่อย
buff คนเดียวตี2คนนี้โอ้ดวงไม่มีจบแล้ว
แป๊บนึงอยู่ติดกันเกิน
ฟังไอ้เคียไปก่อนอีก
จะศาสตร์แล้วนั่นแหละ
กูจะเข้าแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยมีหวาดเหรอ
ไม่รู้กลัวคลิปแล้วนะ ดูดิโหท่าตีนี่แม่งสมควรในการออกเอลเดอร์ชิบหายเลย
Massacre.
แม่งไอ้เหี้ยมึงดูโหท่าตีแม่งแบบ มึงดูบอลดู ไอ้เหี้ยเหมาะจัดอะ
เยี่ยมโดนลบเกาะเหลือเท่าไหร่เหลือ10
เหลือ10เหลือ10เตยบัฟมาใหม่ดิจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เดดาข้างหลัง ในป่า
อันนี้อันแน่เดดา
ระวัง
ปอมบิงใส่เลยเหรอโหดจังวะมึงอะ ตามไม่ทันไอ้เหี้ยเอามุมนี้ก็ได้ เอามากูโดนมันอะ
ระวัง
มีหวาดแล้วนะวิ่ง เการะวังนะเกาเตยหาน้ำบัฟอีกที สวย บวกบวกบวก
ใช้คุ้มเลยนะพ่อ
อ้าวเฮียตายแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนกัดแล้ว
ระวัง
Ultimate Warrior.
มาต่อครับ เฮียโดนขัดก่อนวะ
มังกรเนี่ยอันติมันเนี่ยกูรำคาญ
เออ
เหียข้าว
ร่างปลอมไล่อ้าวเฮ้ยเตยโดนปะ หน่องเต้ยโดน
เมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ยอันติมัน
Legendary Onslaught.
ได้ แค่นี้ปะ
Double tap. The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ข้างหลังตัวจริง
Nemesis.
นี่หน้าแหกไปกินมอมาบอล
ทีนี้ก็ลงแล้วครับไม่รู้
มึงคิดบอลมึงคิดเอาถ้ากูออกเดมอนิกอะเนี่ยแล้วเตยให้บัฟเนี่ยกูมีไฮเปอร์เนี่ยโอ้โหเฮีย กูไม่ตีเป็นชาโดเอจิเลยเหรอวะ โดนแล้ว
ระวัง
เฮียไม่ทันว่ะบอลเอ้ยกูจะคอให้ยังหน่อย
กูจะเอาชีวิตนะเมื่อกี้
อ้าวเฮียตายก่อน ซูมมาเกา
ตัดแล้ว ลากหวานครับลากหวาน
ลาครับ
Double tap.
ต้องขอก่อนครับมานาไม่พอ
Nemesis.
ครับ
Serial killer. Hat trick.
เหี้ย ไอคอนดี
เออเนี่ยกูทำอยู่เนี่ย กี่งบไม่ถึงอ้าวไอ้เฮียจบว่ะโอเคเพื่อนไปเกมนี้เป็นเกม ไวไป
ตามไม่ทันแล้วจบไปแล้ว
22 นาทีนะโอเคเรนเจเน่ไฮเปอร์คาวคาราฟ้ามานี้แล้วกันโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมดูท่าตีนี่เฮีย
อย่าลืมลงด้วยนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย